ตอนนี้
เพิ่นโทรเอิญอันนั้นไปเร็วๆไม่เร็วๆ
เราอยู่เชียงยืน
เฮ้ยไม่ถ่ายไว้
ไม่บ้านแล้วนี่ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เออต้องเป็นไฟไหม้บ้านแน่เลย
นู่นนู่นนู่น
บ้านหลังนี้
เพิ่นโทรเอิญอันนั้นไปนี่รถ
เป็นในคนหัวตัวอย่างออกมาเบิ่งเต็มอยู่ไปไปไปเบิ่ง
ไอ้นั่นไป เอาไฟอะ
คนอยู่ข้างในไหม
ไม่มีหรอกไป
เบิงคนมาดูเต็มเลยนี่นี่นี่อยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวเดิน
เออ เบิ่งเต็มทางเฮาไปมึงทายเอาโลดไหม
ไม่ เบิ่งลูกไม่
ไอเดียมึงดูเดีย
อันนี้อยู่บ้านอะไรนี่ไหมบ้าน
โอ๊ยแม่มันหิว
หิวกับข้าวไปผู้เอ็นเป็นหยัง
อุ๊ยวัดหรือเปล่า
บ้านผู้ท่อง
อุ๊ย
เรียก
อุ๊ยแม่ไฟไหม้
บ้านเพิ่นเอิ้นบ้านผู้ท่อง
เดี๋ยวไม่เอา
ไฟไหม้บ้าน
วัด
วัด
ผีเอาไฟขึ้นใหม่วัดเนาะ
เห็นไหมหนูบอกอุ๊ยบ้าน
อุ้ยบ้าน
อุ๊ย
เอาเลย
อุ้ยไฟไหม้บ้านจริงๆด้ว้ย
โอ ทุกคน
รถดับเพลิงก็เอาไม่อยู่นะนี่
โอ้ยเพิ่นบ่ทันมานี่ดิรถดับเพลิง
ป๊าด บ้านไม้ด้วยอุ๊ยแล้วบ้านอยู่ข้างๆล่ะอุ๊ยโคตรร้อนเลย
ปล่อยไว้ เออไป
อุ๊ย
อุ้ยมีคนอยู่ไหมนี่
อุ๊ย
มันก็
มัน
ล้าน
ป๊าด
เป็นโรงไอ้นี่หรือเปล่า
ก็แม่น
อุ๊ย แม่
อุ้ยมันจะไหม้หมดแล้วอ่ะดูมันระเบิดดิ
มันระเบิด
มันโทษเอิญอันนั้นไปไหมรถ
ผู้เดียวคนแล่นมาเต็มเลย
ไม่รถดับเพลิงเขาจอดเบิ่งบางกอนบ่เฮา
เออจอดดูก่อนจอดดูก่อนทุกคน
อยากดูก็ไปดู
มันมีคนอยู่ในบ้านไหมนี่
โอ้ยรถก็มีรถคันนั้นคือจอดอยู่ไกลแต่ไฟไหม้
ฟ้าไฟไหม้แบบ